สวัสดีคร
ครัับ
บ thaiangler.tv
ทีวีของนักตกปลาไทย
ครับวันนี้เราอยู่กันที่บ่อของเฮียมงคล
เฮียมงคลเป็น
แน่นอนเป็นอะไรไม่ได้เลยนี่เลย
เห็น หมวกอย่างนี้หมวกเลย
หมวกเลย
<laughs>
ลาพาร่าเดย์ 2014
2014 สนามที่หนึ่ง
สนาม 1 สนามที่ 1 ครับผม
สนามที่หนึ่งแล้วเนี่ยคนเยอะไหมวันนี้
โอ้โหวันนี้รับนักตกปลา
300 คน
300 คนนะฮะเพราะว่า
แม่เจ้า
ปีนี้เนี่ยพิเศษมีได้ไปต่างประเทศ 2 คน นะฮะ
อ๋อ
นักกีฬาก็เลยมากขึ้นหน่อย
วันนี้บอสมาทำหน้าที่เป็นกรรมการ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติให้มาเป็นกรรมการช่วยนะฮะในการดูน้ำหนักปลาชั่งปลาดูเรื่องเวลา
อ๋อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรบกวนให้บอสพาไปดูบรรยากาศนะในงาน
เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่แจ็คดีกว่าบิ๊กบอสของลาพาร่า
แจ็คด้วยโอเคครับ
VMC ประเทศไทยไปกันครับผม
ตามไปดูกันครับ
พี่แจ็ควันนี้เราก็มีสักขีพยานเป็นแขกผู้มีเกียรตินะฮะสองท่านนะฮะ
อ่า ครับ ใช่ ใช่
ก็คือนี่กันเลยครับพี่แจ็ค
เนี่ยครับคุณรัฐพลศักดิ์สมบูรณ์หรือลุงโอนะฮะอดีตประธานทัพมานะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับเฮียอวนนะครับคุณปิติเอืองรักษ์นะฮะเจ้าของร้านปากน้ำฟิชชิ่ง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี ครับผมสวัสดีครับ
นะฮะน้องอิงเว็บไซต์นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้มาร่วมเป็นสักขีพยานงาน Rapala Day ของผมด้วยนักตกปลากับรวมผมด้วยก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะลุงโอรู้สึกยังไงครับวันนี้งานเห็นงาน Rapala Day แล้ว
วันนี้นะครับผมตั้งแต่ขับรถเข้ามานะครับ รู้สึกแปลกใจและตกใจมากนะครับ ความเป็นมาตรฐานของ Rapala Day นะครับ ผมว่างานแข่งนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับในต่างประเทศ ไม่ต้องพูดถึงในประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศผมว่าเราไม่น้อยหน้าเลยนะครับเผลอๆอาจจะล้ำไปด้วยนะครับ ดูจากการที่ปีนี้ที่ผมได้เห็นนะครับ ปีนี้ Rapala มีการแจกเสื้อแจ็คเก็ตด้วยนะครับ ผมดูแล้วแบบ สวยงามมากครับ แล้วดู ธงหรืออะไรนะครับ หลากหลายแบรนด์นะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ใหม่ล่าสุดไดว่านะครับ ที่จะมาเปิดตัวในที่นี่นะครับ ผมว่ามาตรฐานมากๆนะครับคอยชมผลงานของ Rapala Day อีกต่อไปนะครับ
แล้วเฮียวันเป็นไงบ้างครับ
ครับผมติดตาม รายการแข่งของ ลาพาร่าเดย์มาทุกปีผมสังเกตได้ว่าทุกปีคนจำนวนผู้ร่วมแข่งขันต่างๆเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นทุกปีเช่นปีนี้ปี 2014 เนี่ยเมื่อเช้านี้ เห็นจำนวนคนเข้ามาลงทะเบียนแล้วผมตกใจมากเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย300กว่าคนครับคือไม่เคยเห็นมาก่อนว่าคนจะมาพร้อมกันวันเดียวเนื่องจากส่วนหนึ่งเนี่ยนักตกปลาจะตอบได้เลยว่าส่วนหนึ่งคือมาตรฐานความเป็นมืออาชีพแล้วก็ความยอมรับในผลิตภัณฑ์และแบรนด์ของลาพาร่าตลอดจนถึงการแข่งขันที่ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นคนที่มาจำนวนถึง300กว่าคนเนี่ยผมเลยไม่แปลกใจแล้วว่าปีหน้าเนี่ยการแข่งขันของลาพาร่าเดย์เนี่ยต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นต่อไปครับผม
วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านนะฮะทั้งเฮียวนแล้วก็ลุงโอ นะฮะเดี๋ยวก็ถือโอกาสให้ทั้งสองท่านพักผ่อนนะครับ
<laughs>
ตามสบายนะฮะ
ครับผม พี่แจ๊คครับปีนี้ Rapala Day มีกี่สนามครับพี่
โอ้ปีนี้เนี่ยเราลดจาก3มาเป็น2นะครับเพื่อความยิ่งใหญ่ของงานนะฮะอย่างเช่นวันนี้สนามนี้ก็คือ1ละสนามแรก
กระพงเหมือนเดิม
นะครับ กระพงเหมือนเดิมนะครับนักตกปลาเพิ่มขึ้นเป็น300นะสนามที่2ก็จะไปเขื่อนนะฮะ
ไปเขื่อน
เอ็กซ์เพกเหมือนกันประมาณ 300นะ
ครับ แล้ว
สนามเดียวได้แชมป์เลย
ไปต่างประเทศเลย
ไปต่างประเทศเลย
อ๋อ
ง่ายดี
แล้วเห็นว่าปีนี้มีเปิดตัวสินค้าแบรนด์ใหม่
ครับตามที่นักตกปลาทั่วประเทศได้รู้จักนะฮะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอีกหนึ่งแบรนด์คือไดว่าเราเริ่มจัดจำหน่ายแล้วบางส่วนแล้วก็สินค้าล็อตใหญ่กำลังจะทยอยเข้ามา
นะครับ ครับ
นะครับ
แล้วผมเห็นได้ยินมาหนาหูมากเลยครับพี่แจ็คว่าในตลาดเนี่ยมีสินค้าปลอมที่ราคาถูกกว่าปกติด้วยเหรอพี่
เนี่ย อืม อืม
ไดว่าเนี่ยครับพี่
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสินค้าไหนต้องดูยังไงครับพี่
อืม อืม ตอบยากมากอะนะ เราจะไม่บอกแล้วกันว่าปลอมหรือว่าลอกเลียนแบบนะฮะ
ครับ
แต่จะให้มั่นใจนะฮะผมมีสินค้าที่นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายจากบริษัทลาพาร่า
ชัวร์แท้แน่นอน
จะสังเกตเห็นว่าสัญลักษณ์นี้นะฮะที่น้องเขาถือนะครับเราจะมีรอกทุกตัวจะมีสติกเกอร์
อ๋อ
Security จะมีสติกเกอร์ Run Number สติกเกอร์นี้จะมีโลโก้ไดว่ากับลาพาร่าอยู่ข้างใน นะฮะไม่มีปลอมนะครับ
อ๋อ คือถ้าซื้อรอกมามีสติกเกอร์นี้นี่แน่นอนของแท้
นำเข้าจากบริษัทลาพาร่า แล้วตรงนี้คือใบรับประกันอะไรนะฮะเราจะระบุและแยกรอกใบ5ประเภท
ครับ
spin bait หยดน้ำไฟฟ้ากระปุกเราก็รับประกัน
อ๋อ
นะฮะสินค้าอะไหล่บางส่วนเนี่ยเรารับประกันซ่อมให้ฟรี
ครับ
1 ปี ปีละ2 ครั้ง
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยสติกเกอร์ตัวนี้ ไม่สามารถแกะออกได้ถ้าท่านแกะปุ๊บเสียเลยนั่นคือหมด
ลอกเลย ฟาว
นะฮะคือโมฆะเลยนะฮะ
ครับผม
อันนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คือบริษัทลาพาร่า VMC อันนี้คือบริการหลังการขายครบวงจรนะครับ ศูนย์ใหญ่อยู่ที่ลาพาร่าที่เดียวนะฮะเราบริการเฉพาะสงวนสิทธิ์เฉพาะผู้ซื้อจากบริษัทลาพาร่าเท่านั้น
จุดสังเกตง่ายๆก็คือสติกเกอร์ Void Security นะครับแล้วก็ใบรับประกันสินค้าซึ่งจะมีไปกับรอกทุกตัวที่ออกจาก
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง สติกเกอร์ Run Number
อ๋อมีนะ run number ด้วยอีกตัวหนึ่ง
ผมจะรู้หมดเลยว่ารอกตัวที่1 2 3จนถึงสุดท้ายร้านไหนซื้อไปนักตกปลาคนไหนซื้อไป
อ๋อคือคนนี้ซื้อมาจากร้านนี้
นะฮะ ใช่ใช่ฮะอันนี้คือระบบที่เราตั้งเอาไว้แล้วก็บริการให้นักตกปลาอย่างเต็มรูปแบบนะฮะ
อ๋อ
รับประกันแล้วเชื่อได้เลยครับลาพาร่าของเรานะฮะบริการท่านไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเพียงซื้อสินค้าจากเราเท่านั้นครับ
ก็เป็นที่อุ่นใจแน่นอนนะฮะสำหรับเพื่อนๆนักตกปลาที่ซื้อสินค้าไดว่าจากบริษัท
ครับ
Rapala VMC ประเทศไทยนะครับ
ครับ
โอเคก็วันนี้ก็กลับมาที่งานต่อพี่แจ๊คก็เดี๋ยวจบจากสนามนี้เราก็มีไปเขื่อนเราจะไปเขื่อนกันช่วงไหนครับพี่
ฮะ ครับ ไปเขื่อน ตั้งเอาไว้ประมาณเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
ครับพฤศจิกายนนะครับ
เดี๋ยววันนี้งานก็มีแขกผู้มีเกียรติเยอะนะฮะ
ก็อีกไกล เยอะเยอะฮะก็ครับ
นักตกปลาเยอะมีสักขีพยานนะฮะ
ครับ
มีเจ๊น้อยนะฮะประธานทัฟมานะครับผมแล้วก็มี
ครับ อดีตประธานคุณรัฐพลศักดิ์สมบูรณ์หรือลุงโอ
อดีตประธานครับ ลุงโอนะฮะแล้วก็มีเฮียอวนจากร้านปากน้ำฟิชชิ่งมาเป็นสักขีพยาน
นะ ครับ มาร่วมงานวันนี้ด้วยนะฮะ
สนุกสนานครับ
ครับ
สำหรับรางวัลของผู้ชนะพี่แจ็ค
ครับ
เน้นอีกทีหนึ่ง
ครับ ฮะ
ได้ไปต่างประเทศทั้งสองสนามเลย
Rapala Day นะครับทุกสนามนะฮะแชมเปี้ยนของ
ครับ
Rapala Day เนี่ยไปตกปลาต่างประเทศนะฮะทุกสนามนะครับนอกจากท่านได้มาสนุกสนาน
เพราะฉะนั้น ปีนี้ได้ไป 2คนแน่ๆ
แชมป์2
โอ้โห
นะฮะ แชมป์เขื่อนแชมป์บ่อไปด้วยกันนะครับ
วันนี้เรารอผลได้ไปคนหนึ่งแล้วและเดี๋ยวประมาณเดือนพฤศจิกา
ได้อีกคนหนึ่ง
นะครับได้คนหนึ่งนะครับ
ปีนี้ก็คือแชมเปี้ยน Rapala Day มี2ท่าน
โอเค
ฮะ ยืนยันครับ
เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกิจกรรมดีๆของทางลาพาร่านะฮะได้ทั้งทางไทย
ครับ ฮะ ฮะ
Angler แล้วก็เว็บแฟนเพจของลาพาร่านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แจ็คมากครับพี่สำหรับข้อมูล
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ